สวัสดีค่ะ พบกับสาระดีๆ เพื่อคนทำงานมีความสุขสุขภาพดีกับ Dr. Whaan ค่ะ วันนี้จะชวนคุยเรื่องของการเป็นผู้นำค่ะ เชื่อว่าคนที่ทำงานทุกๆคน ก็อยากจะมีภาวะผู้นำที่ดีใช่ไหมคะ ถ้าพูดถึงภาวะผู้นำอะค่ะ มันก็มีอยู่สองประเภท ก็คือว่าประเภทแรกเนี่ย เป็นผู้นำที่ผู้ตามยอมรับให้ความเห็นใจ แล้วก็อยากที่จะทำตามยอมตามแบบจริงใจอะนะคะ ก็คือเอ่อถือว่าเป็นประเทศที่มีประสิทธิภาพสูงสุดจริงไหมคะ ส่วนประเภทที่สองอะค่ะ ก็จะเป็นผู้นำที่ใช้อำนาจบีบบังคับเพื่อทำให้ ผู้ตามอะค่ะ ยอมทำตามเพราะตำแหน่งหน้าที่การงานแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า ภาวะผู้นำแบบที่สองแบบนี้มันก็ไม่ยั่งยืน แล้วก็พอวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นมันก็จะหายไป ใครๆก็จึงมองว่าทำยังไงเราจะเป็นผู้นำแบบที่ มีผู้ตามหรือลูกน้องเราหรือลูกทีมของเราหรือแม้แต่นายของเราเนี่ยสนับสนุนยอมตามแบบเห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าอกเข้าใจสนับสนุนจริงๆอย่างเงี้ยนะคะ ยกหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งค่ะ เรื่องนี้ได้เขียนหนังสือนะคะ มันอยู่ในหนังสือที่ชื่อว่า Think and Grow Rich ของนโปเลียนฮิลค่ะ สาเหตุที่เอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดก็เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย เชื่อมั่นแล้วก็ชื่นชมใน หนังสือของนโปเลียนฮิลทุกเล่มค่ะ เพราะ ประวัติของเขาอะค่ะ เอ่อเท่าที่อ่านดูเนี่ยเขาคือคนปกติธรรมดาคนหนึ่งซึ่งไม่ได้มีโอกาสอะไรมากมาย นะคะ ก็เหมือนกับพวกเรา หลายๆคนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำก็คือเขาพยายามสร้างโอกาสให้กับตัวเอง เขาพยายามทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อทำให้เขาเติบโตขึ้นค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาได้ไปพบกับมหาเศรษฐีคนหนึ่งชื่อแอนดรูว์คาร์เนกี้ค่ะ เป็นผู้ก่อตั้งอุตสาหกรรมเหล็ก ซึ่งเรื่องราวก็คือว่า คาร์เนกี้คนนี้ซึ่งเขาเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยมากประสบความสำเร็จในการทำงานใช่ไหมคะ เขาก็อยากจะส่งต่อค่ะ อยากจะส่งต่อไอ้ปรัชญาความสำเร็จแบบนี้ให้ใครสักคนหนึ่งช่วยส่งต่อช่วยเรียบเรียงให้หน่อยสิ แต่เขาบอกว่าคนที่จะเรียบเรียงได้หรือคิดได้เนี่ยมันต้องมีประสบการณ์ เขาก็ด้วยความที่เขาชอบเอ่อนโปเลียนฮิลค่ะนะคะ เขาก็เสนอให้ว่าเนี่ย เอ่อให้นโปเลียนเนี่ยไป สัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จในสาขาต่างๆโดยใช้เวลาอย่างน้อยยี่สิบปีเลยนะ ซึ่งเขาจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้นะคะ ให้จ่ายในการเดินทางแล้วเขาจะแนะนำให้ฮิลเนี่ยไปพบกับคนที่ประสบความสำเร็จด้วยเออ นะคะ ฟังแบบนี้เนี่ยก็น่าตื่นเต้นใช่ไหมคะถ้าเป็นเราล่ะเราจะโดดรับเลยดีไหมแต่มันคือเวลายี่สิบปีนะคะทุกคนคะนะคะ ปรากฏว่า ฮิลเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ยี่สิบเก้าวินาทีในการตัดสินใจรับข้อเสนออันนั้น คานากีเนี่ยได้บอกภายหลังว่าตอนนั้นเนี่ยเขาให้เวลาฮิลตัดสินใจแค่หกสิบวินาทีนะ ถ้านานกว่านั้นเนี่ยเขาจะยกเลิกข้อเสนอค่ะเพราะเขาบอกว่าคนที่ตัดสินใจช้าทั้งๆที่มีข้อมูลครบถ้วนแล้วเนี่ยย่อมจะไม่สามารถเชื่อใจว่าจะสามารถทำงานใหญ่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอันนึงเลยค่ะที่เป็นคุณสมบัติเด่นอันนึงของคนที่เป็นผู้นำคนที่ประสบความสำเร็จค่ะคราวนี้เรามาดูกันค่ะว่า ปรัชญาของ คานากีอะค่ะที่นโปเลียนฮิลได้ถ่ายทอดออกมาในหนังสือเนี่ย พูดถึงคุณลักษณะคุณลักษณะเด่นของความเป็นผู้นำเนี่ยนะคะมันมีเรื่องของอะไรบ้าง หนังสือเนี่ยมันมีเป็นร้อยปีแล้วนะคะแต่ว่า มันคือความเป็นจริงที่ไม่ว่าจะกี่ร้อยกี่พันปีก็เชื่อว่าเราฟังเราอ่านแล้วเราก็ยอมรับได้อย่างไม่ยากค่ะว่ามันใช่อย่างนั้นจริงๆนะคะซึ่งมันมีทั้งหมดสิบเอ็ดข้อนะคะจะเล่าให้ฟัง ข้อแรกค่ะเขาบอกว่าผู้นำเนี่ยต้องกล้าหาญ กล้าหาญยืนหยัดบนสิ่งที่ถูกต้องค่ะ นะคะ ใครๆก็อยากได้ผู้นำที่มีความมั่นใจ และก็ไม่มีผู้ตามคนไหนเนี่ย นะคะที่อยากจะ ตามผู้นำที่ไม่กล้าหาญจริงไหมคะ ก็คือกล้ายืนหยัดกล้าหาญนะคะในความถูกต้องในวิชาชีพของตัวเองนะคะถือความถูกต้องเป็นที่ตั้งแบบนี้ค่ะกล้ายืนหยัด อันที่สองก็คือการควบคุมตนเองค่ะ โดยเฉพาะควบคุมอารมณ์โกรธอารมณ์หงุดหงิดซึ่งมันเป็นปกติธรรมดาของมนุษย์ใช่ไหมคะ การที่เราเผลอแสดงอาการหงุดหงิดแสดงสีหน้าท่าทางที่ โกรธนะคะไม่พอใจขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ยมันแสดงถึงการควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ ผู้ตามหรือคนอื่นเขาก็เห็นค่ะว่าเราควบคุมตัวเองไม่ได้ โอกาสที่เขาจะยอมตามเรานับถือเราอย่างจริงใจเนี่ยมันก็ยากใช่ไหมคะ ข้อที่สามค่ะเขาพูดถึงสำนึกแห่งความยุติธรรม ซึ่งไอ้ความยุติธรรมตรงไปตรงมาเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายจริงไหมคะ แล้วความยุติธรรมเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้ คนเราเนี่ยรู้ว่าคนเนี้ยเชื่อมั่นได้แค่ไหน ไว้ใจได้แค่ไหน ถ้าเกิดว่าเรามีสำนึกแห่งความยุติธรรมก็คือเป็นคนที่ยุติธรรมไม่เข้าข้างใครอย่างเงี้ยนะคะ ตรงไปตรงมา อันนี้ล่ะค่ะ ก็จะได้รับความ การยอมรับนับถือได้อย่างไม่ยากนะคะ ข้อที่สี่ก็คือตัดสินใจแน่วแน่ค่ะ เมื่อเราตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเนี่ย เราต้องแสดงความมั่นใจ ไม่โลเล ไม่แสดงความกลับไปกลับมานะคะ เปลี่ยนได้โดยง่ายค่ะ เมื่อตัดสินใจแล้วก็ต้องแน่วแน่แบบนี้นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เขาพูดถึงแผนการที่ชัดเจนค่ะ ผู้นำที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องวางแผนการทำงาน และสามารถนำแผนนั้นไปปฏิบัติได้จริงนะคะ ต้องมี ความชัดเจน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วคาดหวังอะไรเป็นผลตอบรับ หรือเป็นผลลัพธ์จากการกระทำอันนั้น อย่างเงี้ยค่ะ ข้อที่หกคือนิสัยทำงานเกินกว่าค่าตอบแทน ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเราอยู่ในองค์กรค่ะ ภาวะผู้นำคือคนที่ยอมเหนื่อย กว่าลูกน้อง ยอมเหนื่อยกว่าคนอื่นค่ะ ทำให้เห็นว่าฉันรับผิดชอบนะคะ ฉันเป็นคน ไม่คิดเล็กคิดน้อย ทำงานเกินกว่าค่าตอบแทนแบบนี้ค่ะ อันเนี้ยใครเห็นเขาก็ชื่นชมแล้วก็พร้อมจะเดินตามนะคะ ข้อเจ็ดคือบุคลิกภาพดีเป็นที่ประทับใจของผู้อื่นค่ะ เรื่องบุคลิกภาพดีเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ บางคนก็อาจจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวไหมนะคะ เออมันเป็นเรื่องส่วนตัวไหมคะอ่าแต่อยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่า เออเคยได้ยินกฎเจ็ดวินาทีใช่ไหมคะ เคยพูดหลายครั้งหลายเวทีบอกว่าคนเราอะค่ะ มีการตัดสินคนอื่นเนี่ยภายในเจ็ดวินาที ทั้งๆที่เราไม่เคยรู้จัก ไม่เคยได้ยินเรื่องของเขามาก่อนเลย นั่นแปลว่าเราอาจจะตัดสินใจไปในทางบวกก็ได้ ลบก็ได้นะคะ ถ้าเกิดบุคลิกภาพดีอะค่ะ คนก็จะเชื่อถือนะคะ โดยที่ยังไม่ทันได้ฟัง ยังไม่ทันได้รู้จักด้วยซ้ำไปนะคะ ข้อที่แปด เรื่องของความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นค่ะ และเข้าใจผู้อื่นนะคะ ผู้นำที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันต้องมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น โดยเฉพาะลูกน้องค่ะ ไม่ใช่แค่เห็นอกเห็นใจนะคะ ต้องเข้าใจปัญหาของเขาด้วยค่ะ รู้ว่าเขากำลังมีปัญหาอะไรอยู่ แล้วเห็นอกเห็นใจเขา ช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ ที่จะทำให้ซื้อใจของคนได้จริงๆนะคะ ข้อเก้าก็คือความรอบรู้ในงานปลีกย่อยค่ะ นะคะ ถึงแม้ว่าผู้นำเป็นคนที่อยู่ข้างบนดูแลภาพรวมใช่ไหมคะ ดูแลภาพใหญ่ แต่จำเป็นต้องรู้ในรายละเอียดงานปลีกย่อยด้วย เขาถึงบอกว่าผู้นำที่ดีเนี่ย ควรจะต้องผ่านงานเล็กงานน้อยที่ ลูกน้องทำมาหมดแล้ว ไม่อย่างนั้นไม่รู้จริงค่ะ การที่เรารอบรู้ในงานปลีกย่อยก็สามารถจะช่วยเขาได้แนะนำเขาได้นะคะ ก็จะสร้างความเชื่อมั่นมั่นใจให้กับลูกน้องได้อย่างไม่ยากค่ะ ข้อสิบก็คือเต็มใจรับผิดชอบอย่างเต็มที่ค่ะนะคะ ยืดอกรับผิดชอบเลยไม่ว่าจะเป็นความผิดของลูกน้องที่ตัวเองไม่ได้ก่อก็ตามนะคะ คือตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ทำไม่ได้ก่อ แต่ลูกน้องอ่ะเกิดทำงานพลาดขึ้นมา เราก็ต้องเต็มใจรับความผิดชอบ รับผิดอันนั้นแทนทีมแทนลูกน้อง ไม่ผลักไสความรับผิดชอบนั้นให้คนอื่นนะคะ อันนี้คือสำคัญมากเลย และข้อสุดท้ายค่ะคือความร่วมมือค่ะ ผู้นำที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยต้อง เอ่อ รู้ว่าเราจะประสานความร่วมมือกับผู้อื่นได้ยังไงนะคะ มีความสามารถในการโน้มน้าวชักจูงให้คนเห็นด้วย ลูกน้องทำตาม ซึ่งมันจะทำให้งานใหญ่ ประสบความสำเร็จได้นะคะอ่านี่แหละค่ะก็คือ สิบเอ็ด ข้อของ นิสัยของการเป็นผู้นำคุณคุณลักษณะเด่น นิสัยของความเป็นผู้นำนะคะของเอ่อเดลของคานากีนะคะแอนดรูคานากีซึ่งนโปเลียนฮิลเอามาถ่ายทอดเอาไว้ค่ะ พบกับสาระดีๆเพื่อคนทำงานมีความสุขสุขภาพดีกับ Dr. Whaan ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ